ลูกพี่สาธิตคือเหลือพ้นจะถ่ายไว้
แซ่บแซ่บ
อันของอันนี้งาอะไรครับเนี่ย
โอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องกลมแบนนะครับมื้อนี้นะครับผมว่างก็ถือโอกาสได้มาถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวสิไปเยี่ยมไอ้สาธิตนะครับผมนี่นะครับผม เมืองปากทางเขาไอ้ทงหน้าเราโหลดครับผม สร้อยสามหำครับ <laughs> มา อ่า ไป เงาๆไปครับผม สาธิตแล้ววะแล้วสิไอ้ ต้มต้มไก่ไปถามแมนว่าผม
ต้มไก่ แม่นแม่น
เอากลมถือถือกล่องแล้ว สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมได้ก็ได้ <coughs> ว่างนะครับผมงานจากฟาร์มนะครับไอ้สาธิตแล้วอ่ะส่วนออกมามากินไอ้ต้มไก่นะครับทงหน้านะครับผมก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายคลิปน้ำนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ติดตาม น้องกงว่าน้องแบนนะครับผม แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กันโดนๆเด้อครับ
ทางมีมันก็ว่านเขาแล้วเนาะกำลังเขากำลังเกิดนะครับ
ว่านเขาแล้วกำลังว่านเขา
คนก็กำลังดีแต่ว่าน้ำ แห้งๆจักหน่อย
นี่
ครับ
แต่ว่าเขาว่าทางผีเขาง่ามเลยนะผม
งามงามงาม
ขอทางผีง่ามเลย
เขาเขียว
เริ่มกำลังมีฝนตกเนี่ยนะครับผม
ครับเร็วๆนี่อาจจะมีผลงานเพลงมันว่าแบบ
แม่นแม่นครับ
กับของอัดไอแล้วแล้วนะนะ
กับบ้องไอห้องอัดไอเจ้านี้แล้วก็แล้วนะครับผม คาดว่าน่าจะได้อัดเดือนนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณนะครับผมแล้วก็อย่าลืม ไอเป็นกำลังใจให้กงกับแบรนด์น้ำนะครับ เดี๋ยวซื้อเพลงอย่างเดียวเดี๋ยวบ้านบอกนะขอเก็บไว้ก่อนนะครับผม
ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคน
<laughs> นี่ครับ
ติดตามมันไปโดนๆเด้อครับผมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษขออภัยนะครับ
ครับ
หากสิ่งใดผิดพลาดไปนะครับผมแล้วนะครับมวลๆคือเก่าครับบ้านเอมมี่เจ้ามันนี่ แล้วเวียกไก่ไอ้สาธิตเราชวนออกมา กินข้าวหน้านะว่าต้มไก่ไปถ่ากำลังสิไปหน้าเล่านะครับ ไปไก่ฮอดไปล่ะ
ยังเลยปะโอเคเดี๋ยวไปหอดเดี๋ยวไทยชมเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายตอนต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้
โอ้ตอนนี้ฮอดแล้วเนาะผม
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วครับผม <coughs> เดี๋ยวก็ซื้อซื้อเสือซื้อเสือมาให้สาธิตนะครับผม
สื่อเสียมากโตซี่โตแล้ว
เออซื้อเสือมาสี่ตัว ฝากไก่เล่านะครับผม อ่ะจอดหน้าบ้านโอ้กำลังเห็น้
โอ คนก็หลายจังมานี่
คนที่หลายเดี๋ยว เดี๋ยว มา พี่น้องมามามาเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนกินในบ้างนะครับ ครับครับครับผม คนหลายครับผมเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเพื่อบางคนเป็นว่ามากล่อง
งาน
<laughs> แม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไทยมึงเด้อเดี๋ยวเวลาอยู่กับสาธิตนะครับเดี๋ยวไทยมึง
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเทียเพิ่นไม่ค่อยมากล่องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นสิว่านะครับ
โอเคครับเดินทางฮอดแล้วนะถึงหน้าเราครับผม
ครับไป ลงเฮาลุยลุย โอ้นี่ครับผม วันนี้มาหน้าสาธิตนะครับกำลังอยู่ต้มไก่นะครับใส่สมุนไพรนะครับ
สมุนไพรสันดี
สมุนไพรสมุนไพรอาจารย์เสริมนะครับผมวันนี้
นี่ครับ
อ่านี่นี่นี่กำลังตำพริกกำลังตำพริก
ครับกับข่า
กับข้านะครับผม
ตะไคร้
มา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  เดี๋ยวไปตำเครื่องเลยนะ อันนั้นอันนั้นแผนกล้นไก่นะครับผมแผนกล้นไก่
นี่น้องปานนะครับเด็กหลังฟาร์ม
น้องปานนะครับผม
โสดครับโสด
สุดรอยังโสดนะครับผม อันนี้แผนกแผนกช้ำแล้นะครับผมแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้ว
เออ บอลเล่นะครับ
อยู่นอกทงนอกทาให้เขาเหรอครับผม
นี่นี่นี่ นี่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 
อยู่นอกทงนอกทาให้เขา
เออ กินนี่ มาทายนี่ประเดี๋ยวก็กิน
นี่
โอ้อันนี้น็อก
แผนกนอนกินนี่
น็อกไปแล้วหนึ่งนะครับผมตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลบก่อนนิดนึง
อะไรพี่สา
สาธิตสวัสดี เอฟ ซี นะพี่สาธิต
มันนี่
วันนี้เฮ็ดเมนูหยังฮะ
ต้มไก่
ต้มไก่ ใส่สมุนไพรเนาะใส่ข่าใส่ตะไคร้ แซ่บๆคือเก่าครับผม นี่ครับผมอากาศนี่ขวไก่หน้าเล่านะครับ วันนี้ว่างเลยได้ออกมานะครับ เขากำลังเกิดนะครับผมกำลังงามนะครับขอฝนมาอีกจักหน่อยพอดี ครับ
ลำห้วยเขาจะพาจะไปเรียนลำห้วยอยู่จังมือเลย
เป็นเล่นน้ำไม่ใช่
อยู่หลังหลังบาท
เอ้ยส่วนไปกินปล่อยปลามาลงไป
บ่ มีหมองอยู่บ่เดี๋ยว
เด้อลงกัน
นี่นี่ห้วยบ้านเฮาอย่างทาน้ำเปียกแจ้ง
โอ้ยบ้านเฮาอย่างปลาเขากินนี่พุ่น ผมมีก็ซื้อปลาโค้งกิโลละห้าสิบบาท
ซื้อปลาโขง
ปล่อยทาง ปล่อยทางก้อย
ครับไม่ได้มา
ก้อยก้อยกินแล้วก็มา
ซื้อกิน
ขันน้ำมา
ครับอบอุ่นเหมือนเดิมครับผม
ขันน้ำมาแถวเหือน
บ่เป็น
ข่าว
เขามาแถวบ้านเฮา
ขอมาพักผ่อนมือหนึ่งครับนายสาธิตนะครับ
ไปกินอยู่ญี่ปุ่นมันดีได้ ไปก็ไปเดี๋ยว ท่านไปพาถึงบ่ไหว
มามามาพี่น้อง
ไปที่
ดูนี่แน่นอน
สับไก่นะครับผม
กูอยากเสียก็เสียที่เรากูอยากซื้อก็ซื้อ
บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาหน้าบ้านเฮานะครับ
ทำโม่ไว้ไม่หญิงเพื่อนละ มึงมีเบียร์กันข่าวเลย
มามามานี่แหละครับผมเดี๋ยวตำนี่ยังเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเตรียมเครื่อง
นี่เลย
เดี๋ยวที่เด็ดนะครับผมเดี๋ยวจะไปเอาหาสมุนไพรมาให้หน่อยนะครับผม
ตอบว่า
สมุนไพรสมุนไพร
กูได้เนี่ย
สมุนไพรเนาะ
โอ้ยมึงบอกว่าเขาเพศไอ้รีบรีบ
เอาสาวอะไร
เดี๋ยวเออ
พูดมาเลย
เขา
นี่อันนี้ว่ามัน
เออ
สูตรมาจากไหนนะครับสูตรตามไม่ตามเกิดนะครับผม แสบเพื่อเขา
ใส่ผงชูรสนัวๆลงไปนะครับ
เออนี่แหละซอสโตน
เรามีหลายบอกว่าแบบ
อู้บรรยากาศบ้านๆกินข้าวทงครับมื้อนี้
ผมว่ามีเงิน
นิดหน่อยนิดหน่อย
ผมผมผมว่าเงินอ่ะเนี่ยเพื่อน
นิดน้อยนะครับผม
เดี๋ยวไอ้เป็นปลูกไข่หอดป้า
นิดน้อยนิดน้อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ปะเออ เดี๋ยวขออนุญาตไอ้ขั้วเครื่องนี้ครับเดี๋ยวไทยชมตอนต่อไปเนาะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อน
ครับผม
เป็นว่าบ่มีคนเอาเอาเลย
เคียนี่สมุนไพรนะครับผม
นี่เดี๋ยว
จักสิเอาไป
หาหาบักขามกันนะผมหาบักขามกัน
ไอ้ขี้คุยคือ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 เด้อ
ต้องใส่บักขาม
เด้อบอกว่ามึง
เป็นนะมันจั่งแซ่บ
มึงมึงอย่าไปหาบอกบอกอะไรอยากอายคน มันบ่มีคนเอาไอ้
เว้ย มันเมามันยังไง
อืม
นี่ ของแซ่บนะครับใส่ต้มไก่นี่สุดคักปานหยัง
นี่ที่เด็ดเลย นี่ครับผมอันนี้บักขามนะครับ นี่บักขามนี่บักขาม นี่นะครับผม กันว่าเกรงใจสาธิตห้วยบักขามสุก กัน
สุกแน่นิดหน่อย
กันว่าเกรงใจสาธิตเนี่ยท่านต้นเลยครับผม
<laughs> เอาต่อยมาอีก วัตถุดิบนะครับเอาไปใส่ต้มไก่แซ่บครับขามอ่อนครับ
ตำขามทุบๆใส่หน่อยครับผม โอ้ใส่วันนี้ ก็จะสมอยู่แล้วครับ แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยวใบมะขามอ่อนอีกนิดหนึ่งนะครับผมที่จะแซ่บพอดี นี่อันนี้ขาดไปเลยนะครับนี่สมุนไพรนะครับผม <laughs> เหมือนผักป่ากระแยงนะครับผม <laughs> นี่ครับผมที่เด็ดที่เด็ดนี่ครับ รอน้ำกำลังเดือดๆนิดหนึ่ง โอ้นี่ครับผมกำลังอยู่ได้ที โอ้ บอกเลยว่าที่เด็ดครับผม สดน้ำเข้าไปมาหันเนี่ยโอ้บ่อยากวางหัวทัพพี่นะครับ <laughs> มามามาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่สูตรบ้านๆเฮาเนี่ยแหละ อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ นี่กำลังได้ทีแล้ว ไก่หน่อยๆอ่อนๆใส่ บักขามนะครับผมกับสมุนไพรนิดหน่อยนะครับที่เด็ดครับ ไก่แล้วไก่แล้วครับผม เออเรียบร้อยแล้วครับผมมากินเหาะ น้ำกันครับผม นี่ครับมึงสีสันหน้าตาหลดครับผม
เอาไปขุนหน้าแบบ
ทีเด็ดทีเด็ด <laughs> อ๋อตักออกตักออก
โอเคมาถาดเดียวกันนะ
ฮะ
มาถาดเดียวกัน
เออเทใส่ถาดเดียวกันเลยเลย มามามาครับพี่น้อง
เอาบี ยึดตับตับตับสี่เกี่ยวมาแบ่งมาไงรอ
กินข้าวกินน้ำกัน อ่านี่กลม ลองเห็ดเจลนะครับผม นี่ต่างผมทีมงานน้ำกันนะครับผมนี่ทีมงานไก่ชนนะครับผมพี่เซมนะครับไอ้ฤทธิ์นะครับผม
บีบี
พี่ฤทธิ์น้อยนะครับซอยยิกยิกนะครับ <laughs> เออนี่สาธิตนะครับผมโอ้ย
เบื่อ
เบื่อเบื่อไปเบื่อเบื่อไป
เมื่อคุณนี่ นางนี่ดิ
เออไหนฤทธิ์เนี่ย
เออเอามาจุบนะ
อ่ามายุ่งกันโนบุญนะครับผม อ่าแม่กำลังหยิบกินต้มไก่นะครับ
อ่าบอก
โอ้หันน้ำขันบ่แซ่บเนี่ยไปหาหมอรถครับผม ซิมน้ำอยู่ในเบิดสิหมอแล้วครับผม เฮียถือว่าบ่แซ่บเด้อมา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  กินข้าวนำกันอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ
หน้ากินของกันเลยครับหน้า ไม่ใส่ละ
มาเด้อครับมาเด้อ มามามาเรียบร้อยแล้วครับ
เอาหัวนี่หันว่ามากกันเอาให้มัน
อ่าอือ
เอาจานมาใส่เราเนี่ย
นี่จาน
สดน้ำสดน้ำ
ตั้งในปานปาน
เอาจาน
นั่งเลยวะลูกพี่นั่งเลยวะเออ
นี่จานปานปาน
โอ้
นี่จาน
คาดว่าลูกพี่ตอนนี้คือสิคือสิถึงแล้วนะครับเมื่อจากลักษณะแล้ว ถึงถึงไหมลูกพี่มัน
เดี๋ยวเหลือนะ
ลูกพี่ลูกลูกห้องลูกพี่เอายาสูบมาสูบ
อ่าซิน้ำ เป็นไงตักสมบ่สมบ่
เอายาสูบมาต่อมามาเดี๋ยว
สมสมแน่เนาะ
ได้
ยานแต่มันผสม
ไอ้
สาซิมึงไอ้สา
ไอ้จ๋า
อ่ามามามานี่ครับ
ไป
ให้สาธิตซิมกันนะเออ
ตับ
โอ้มึงนะครับผม
พอดี
นี่แหละ
อืมเสียบ
ผู้ใดหิวเขากะ
คือมึงกูไม่อยากกันเลยนะ
มามาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเด้ออยู่กันอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับผม
ไทยมันละ
นั่นล่ามกินหมด
เฮ้ยกินน้ำแล้วพี่
มาแบ่ง
มามามาอบอุ่นนะครับผม มาสวัสดีครับผม เดี๋ยวกลับเขาฟาร์มเหตุงานต่อนะครับ บ๊ายบายครับผม ลูกพี่สาวคือเรือพ้นสุดท้ายไว้
แซ่บแซ่บ
อันของอันนี้งาอะไรครับเนี่ย
งาจ้า
งาซ่า
บ่เป็นยังไงครับ
พี่เอาพี่เอามาจากจากจากไหนครับ
เอามาจากไหนมึงตามมาเด็ก
โอ้ยไอ้สาธิตบทันมูนะผมตั้งไว้ได้ด้วยนะครับผม
ปลูก ปลูกไว้ตรงไหนไหนครับ
โอ้แสบแสบวันนี้สุดยอดเลยครับผม
เนื้อ
ใส่ใบมะขามอ่อนมาเท่านะครับ
บุกไว้บนบ้าน
นะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบ
ดี เลียยอดมัน ได้ไหมไหมไหมพี่
ไม่ได้
เดียเดียไล่
โอ้แสบไปเลย
เสียบไหมเสียบไหม
ไม่รู้พี่นั่งนั่งพี่
เสียบไหมไหมพี่
สุดยอดไว้สาธิต โอ้ข้าแต่สนามเบ้ย
อ้าวพี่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 ซดน้ำแล้วกระเดีย
มา สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตาม
ซดน้ำแล้วกระเดียยอดยอดนำ
ช่องกลมกระแบนนะครับขอเป็นกำลังใจให้กันโดนๆนะครับผม สวัสดีครับ